ยืนเรียงแถวตรงท่าน้ำศิริราช แล้วก็มีตัวแทนพระองค์ลงเรือของทหาร แล้วก็วิ่งออกไปกลางแม่น้ำ แล้วก็จะมีเรือเล็กๆอะค่ะ เรือเล็กๆคือแบบว่ากั้นไม่ให้ไม่ให้เรือวิ่งค่ะ แล้วเขาก็ไล่เรา ไล่เราให้ไปอยู่ตรงปากคลองบางกอกน้อย แล้วก็เห็นกระทงลอยมา เราก็เลยช้อน แล้วเราก็ไม่ทราบว่าเป็นกระทงของท่านค่ะ อันนี้เก็บได้ตั้งแต่เมื่อวานประมาณทุ่มกว่าๆ เราเจอเพราะเราต้องทำตามหน้าที่ค่ะ คือว่าเราต้องเก็บกระทงอยู่แล้ว เราเห็นเราก็เก็บแล้วขึ้นมาแล้วก็ยกไปไว้ข้างหลัง ปกติจะทิ้งแต่เห็นอันนี้แปลก เพราะไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นของท่าน แต่มีคนมาขอถึงได้รู้ว่าเป็นของท่าน ตอนนี้ก็ยิ่งดีใจใหญ่ อยากเอากลับบ้าน แต่ตั้งใจจะเอากลับอยู่แล้ว ทีแรกเห็นก็จะเอากลับอยู่แล้ว มีคนขอไม่ให้ แล้วก็ทหารมาบอก มีทหารมาบอกอีกก็เลยบอกว่า เก็บไว้ดีๆนะ เขาพูดอย่างนี้บอก อ๋อ หนูไม่ให้ใครอยู่แล้ว หนูจะเอากลับบ้าน หนูก็บอกอย่างนี้
ความรู้สึกในตอนนั้นยังไม่รู้
ทีแรกไม่รู้ค่ะ เพราะปกติเก็บแล้วก็คือจะปล่อยเละเทะเลย แต่คืออันนี้มันแปลก แล้วมันสวยด้วยและใหญ่ด้วย ก็เลยเก็บ เก็บไว้ตรงข้างหลังอะค่ะ มันจะมีที่นั่งอยู่ เราก็เลยเก็บไป พอเขาบอกเราก็ขยับขึ้นไปอีก ขยับให้สูงขึ้นไปอีก ทีแรกจะอยู่ตรงใต้มันหน่อยนึง เพราะเราไม่รู้